สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่าน มาเจาะลึกพยากรณ์ชะตาชีวิต ตามตำราพรหมชาติของไทยโบราณ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเจาะลึก กับคนที่ตกชะตาคนคอขาด สำหรับปี 2561 ท่านที่ตกชะตาคนคอขาด เพศชายได้แก่ ท่านที่อายุครบ 15 ปี 27 ปี 39 ปี 51 ปี และ 63 ปี เพศหญิงได้แก่อายุครบ 11 ปี 23 ปี 35 ปี 47 ปี 59 ปี สำหรับคำทำนายพยากรณ์สำหรับคนที่ตกคอขาด ท่านว่า คนตกคอขาดท่านว่าปีนี้เป็นปีมีเคราะห์หนัก มักต้องอาเพศ ทำสิ่งใดไม่ขึ้นไม่ดีนักแล มักมีเรื่องเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจ จะมีคดีความถึงโรงถึงศาล เป็นเหตุให้เสียทรัพย์เสียทอง ถ้ากล่าวถึงสุขภาพในปีนี้ ร่างกายสมบูรณ์ดี แต่มักมีเคราะห์ ในเรื่องอุบัติเหตุ ในเรื่องการเดินทางหรืออุบัติเหตุที่อาจคาดไม่ถึง มักต้องร่างกายให้เจ็บป่วยเป็นนิจ ไม่ตัวเองก็ญาติมิตรในครอบครัว ความรักมักเป็นรักที่ต้องคอยประคับประคอง คุณอาจมีเรื่องทะเลาะกันบ้างเป็นครั้งคราว แต่พอประคับประคองอยู่ด้วยกัน ให้ระวังในเรื่องเงินเรื่องทอง คุณอาจมีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์เสียทอง เป็นเหตุให้คู่รักต้องวุ่นวายใจ หรือมีเรื่องมีปากมีเสียง หากท่านยังไม่มีคู่ในปีนี้ อาจต้องรอเลยกลางปี ถึงต้องเจอความรักสักที ในเรื่องการงานปีนี้ ยังถือว่าคงตัว ไม่ดีไม่ร้าย การทำมาค้าขายพออยู่พอกิน ไม่มีกำไรมากนัก แต่ให้ระวังอันตราย คุณจะมีผู้คิดร้าย หรือคนอื่นที่ทำให้ต้องเสียทรัพย์ ไม่คนใกล้ก็คนไกล หรือดีไม่ดีอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักสนิท ก็เป็นได้ โดยภาพรวมปีนี้ถือว่าตกปีไม่ดีนัก ความสุขสบายใจมีบ้างเป็นครั้งคราว แต่มักมีเรื่องให้วุ่นวายใจ ในเรื่องอุบัติเหตุหรือการเสียทรัพย์สินเงินทอง หรือปัญหาในเรื่องเงินเรื่องทอง ปีนี้ให้คุณหมั่นทำบุญแก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว หรือเจ้ากรรมนายเวร เทวดาอารักษ์ ให้คอยปกปักรักษา ภายหลัง จากเรื่องร้าย จะกลายเป็นดีได้ อย่างที่ผมเคยบอกมานะครับ หลายคลิปแล้วนะครับ ไม่ว่าท่านจะตกปีใดนะครับ บางท่านตกปีที่ไม่ดีนะครับ แต่กลับพบว่าทำไมตกปีไม่ดี แต่วาสนากลับดีเหลือเกิน บางทีตกปีดี แต่กลับรู้สึกแย่ ท่านไม่ต้องตกใจนะครับ เนื่องจากว่าบางครั้งบุญเก่าของแต่ละท่านสะสมมามีมาก มีมากเหลือเกิน ต่อให้ท่านตกปีไม่ดี ท่านก็จะยังดี แต่เราไม่ทราบเลยนะครับว่าเรามีการสะสมบุญเก่ามามากหรือน้อยเพียงใด เพราะฉะนั้นนะครับ ปีนี้เราควรสะสมบุญใหม่เพิ่มขึ้นอีก และทุกอย่างก็จะดีขึ้นมาเองนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ
กดติดตามช่องมหาเฮงทีวี และกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ